วัตถุทรงกลม
สวัสดีครับพบกับรายการวัตถุทรงกลมนะครับ รายการที่จะพาคุณกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมานะครับ วันนี้ครับเรากลิ้งมาที่นี่ครับ ภัตตาคารแวร์ซายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาของอร่อยๆกินกันนะครับอ๋อถ้าสำหรับคนที่อยากเดินทางมาที่นี่นะครับ นั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง ลงสถานีสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ก็จะมาถึงที่นี่เลยครับ เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยครับ ครับแล้วเราก็มานั่งกันในร้านแล้วนะครับ ร้านก็จะบรรยากาศเป็นแบบนี้เลย เป็นสไตล์ภัตตาคารร้านอาหารนะครับ ก็ที่เรามานั่งกินเนี่ยจะเป็น dimsum บุฟเฟ่ต์นะครับ ซึ่งจะเปิดบริการด้วยกันทั้งหมด 2 รอบนะครับ ก็คือรอบ 11 โมงถึงบ่าย 2 และอีก 1 รอบก็คือ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนั่นเอง แล้วก็การรับบริการนะครับ เราก็จะทานได้รอบละประมาณ 2 ชั่วโมงต่อรอบนะครับ หรือถ้าใครอยากที่จะทานเป็น à la carte เนี่ยทาง ที่เนี่ยก็จะมีบริการอาหารที่จะเป็นเมนู à la carte แบบหลากหลายรายการเลยนะครับ ถ้าไงก็สอบถามมาได้ที่เพจของภัตตาคารแวร์ซายได้เลยนะครับ และการเดินทางนะครับมาได้ง่ายมากเลยครับ นั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ลงสถานีสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามครับถึงเลยครับ เดี๋ยวเราไปรอหน้าตาอาหารกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ครับและราคาค่าบริการในการรับประทาน dimsum ที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเขาจะมีฮอตโปรโมชั่นอยู่บุฟเฟ่ต์ dimsum ท่านละ 359 บาท ไม่รวมเครื่องดื่มนะครับ หรือว่าถ้ารวมเครื่องดื่มแล้วเนี่ยก็จะเป็น 399 บาท จะมีชาจีนเก๊กฮวยร้อนแล้วก็เก๊กฮวยเย็นนะครับ แล้วก็ มีโปรโมชั่นเนี่ยอื่นๆนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจของภัตตาคารแวร์ซายได้เลยครับ และระหว่างที่เรารอ dimsum มาเสิร์ฟนะครับ ก็จะมีบริการเสิร์ฟซุปก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นซุปเยื่อไผ่ จะมีทั้งสูตรอันนี้ที่มาก็จะเป็นสูตรน้ำข้น นี่โอ้โหข้นมากเลยอะ่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ขออีกช้อนนึงอันนี้โทษนะ อันนี้จะเป็นสูตรน้ำใส จะเป็นเยื่อไผ่ แล้วก็เห็ดหอม อย่างนี้เลย อันนี้เดี๋ยวเรามาชิมสูตรน้ำข้นก่อน หุยอร่อยนะ เข้มข้นมากเลยอ่ะ กินแล้วแบบว่าโล่งคอเลย เป็นแบบว่า appetizer ได้ดีนะ กับการที่แบบว่าจะกิน dimsum จานต่อๆไป ไปแล้วเดี๋ยวเรามารอ dimsum กันดีกว่า ครับและแน่นอนนะครับมากินบุฟเฟ่ต์ขนาดนี้กินคนเดียวไม่ไหวแน่นอน และอีเวนต์นี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากปาตีนั่นเองครับ
Hi สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอีเวนต์กินก็ต้องมานะ
โอ้โฮ ไม่ได้นะถ้าไม่เรียกนี่จะโกรธมาก
ไม่และคือยังไงนี่คือตามมากับรถไฟฟ้า
นั่งรถไฟฟ้ามาสายสีม่วง
เพื่องานกินโดยเฉพาะ
ถูก
ใช่ไหมอ่ะมาแล้วอันนี้สั่งไว้รอเลยนะครับ
โอ้โฮน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเซตของทอด
เซตของทอดมีอะไรบ้างอะนี่เลยเกี๊ยวอันนี้น่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะ
อ่ะอันนี้ ใช่ไหม
เป็นเกี๊ยวกุ้งแล้วก็อันนี้จะเป็นถุงทองที่เรื่องแม่การะเกดอะไรที่ตอนนี้ฮิตๆกันอะเนาะ
อืม ถุงทอง อ่าถุงทอง
ใช่ แล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งกระเบื้องนะคะ
อุ้ยกุ้งกระเบื้องนี่หากิน
อันนี้คือกุ้งกระเบื้อง
เออกุ้งกระเบื้อง
อันนี้เป็นขนมปังหน้ากุ้งนะคะ เขาก็จะโรยงามาด้วยนะโรยงามาด้วยนี่
อ๋อ อืม อุ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็น
ใช่นะคะแล้วก็จะมีปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะทอดคืออันนี้
อุ้ยอันนี้ชอบมาก
อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดไม่รู้ว่าเป็นไส้อะไรก็เป็นวุ้นเส้นเห็ดหอมหมูสับนะคะก็แต่ไส้เขาแน่นมากเลยนะดูสิ
อ่า จริง
ไส้แน่นมากอา
ไส้ทะลักมาก
อันนี้หากินยากอันนี้เราชอบกินมาก
ขนมผักกาดปะ
ใช่อันนี้เป็นขนมผักกาดนะคะขนมผักกาด
เมื่อก่อนอ่ะจะเห็นขายตามผัดไทยแต่เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้ว
อา อันนี้มันจะไม่เหมือนกับที่ผัดแบบนั้นอันนั้นมันจะมีการผัดแบบปรุงรสแต่อันเนี้ย
อืม อืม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 
มันจะเป็นเหมือนแป้งที่เขาปรุงรสแล้วก็ใส่ผักกาดมาวิธีการกินเนี่ยมันจะคนละแบบกันถ้าแบบนั้นจะต้องเอาไปผัดใส่ไข่ใส่ใบขึ้นฉ่ายใส่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้เหมือนเขาจะทำมาเป็นแบบ
อ๋อ
ถ้าเป็นอาหารไทยจะคล้ายๆกับ อะไรอะ เหมือนเป็นคือเขาทำเป็นชิ้นๆมาแล้วอะเออ
อืมอืมเดี๋ยวต้องชิมดูก่อน
ชิมๆๆ
ต้องกินกับอะไรน้ำจิ้มเรามีสองแบบ
อาจริงๆอะจิ้มกับจิ๊กโฉ่วก็ได้แต่จริงๆอะมันมีรสอยู่แล้ว
อืม อ่ะชิมแบบไอ้นี่ก่อนเนาะ
สามารถกินได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยแล้ว เห็นไหม
โอ้อร่อยอ่ะ
มันจะมีความแบบหอม
แต่มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกินแป้งเลย
ไม่ใช่ มันจะมี texture ของผักกาด
อืม
หัวผักกาดที่เขาจะเอาไปขูด
อ๋อ
แล้วก็คั้นเอาน้ำออกมันก็จะไม่มีกลิ่นไม่มีความขื่นไม่มีความขม
อืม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 
แล้วก็บีบคั้นเอาหลายๆหลายหลายๆรอบจนมันหมดความขื่น
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาผสมแป้งแล้วก็ใส่ถั่ว ใส่เห็ดหอม
อร่อยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยปรุงรส
อร่อยอ่ะแล้วก็นี่มีอันนี้อีกที่สั่งเราสั่งมาก็จะเป็นหมูกรอบ
งั้นก็คือหมูกรอบหมูแดงก็น่าจะตามปกติก็คือหมูกรอบหมูแดงทั่วไปแต่เราก็ชิมดูซิว่ารสชาติมันอร่อยไหม
หมูกรอบหมูแดง เดี๋ยวต้องชิม อืมหมูกรอบดี
หมูแดงก็ดีนะติดมันนิดๆแล้วก็น้ำราดเขาเนี่ยปรุงรสมาจะได้ความหอมของขิง
แล้วหมูกรอบดีอ่ะ อืมน้ำราดอร่อย
มันจะมี น้ำราดเขารสชาติดีมากแล้วก็หอมมากเพราะว่า เขาใส่ขิงมาด้วยเราจะรู้สึกแบบ
อืม
หอมกลิ่นขิง
หมูแดงอร่อยมากอ่ะ
หมูแดงดีหมูแดงดีคือมันไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่คือยังไงมันเป็นหมูที่ติดมันแล้วก็มีความนุ่มไม่ใช่ว่าย่างจนแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้อะไรกุ้งกระเบื้อง
นี่คือกุ้งกระเบื้อง จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ย
อ๋อเดี๋ยวชิมดูก่อน อันนี้มาเพิ่ม
อันนี้เผือกทอดใช่ไหมคะ
อ๋อเผือกทอด
หน้าตาน่าทานมากเลยเผือกทอด นะคะก็จะเป็นเผือก แล้วก็จะเอาแป้งค่ะชุบแป้งทอด
อืม ก็เหมือนขนมหวานไหม
เคยกินอันนี้ไหมอะเวลาที่เทศกาลเจอะ
อะไรอ่ะ
ที่เขาจะมีพวกเผือกทอดเต้าหู้ทอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือลักษณะจะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะทำมาในรูปแบบที่แบบดูน่าทานกว่าเนาะมีความแบบละเอียดประณีตมีความแบบเป็นเกล็ดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักกว่า
เออ อ๋อ อืม อืม นี่อาหารน่ะเวลาเรามาสั่งที่เนี่ยเราต้องใช้เวลารอสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าของทุกอย่างเขาทำใหม่หมดเลยคืออย่างเงี้ย
อืม
เขาปั้นเขาอะไรใหม่หมดเลยเขาจะไม่มีการทำไว้ก่อนแล้วแบบมาทอดมาจัดทำอะไรเงี้ยคือทุกอย่างจะทำใหม่หมดเลย
อืมซึ่ง อ๋ออืม
ก็เลยจะแบบต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่พอแบบได้กินมาแล้วอะเราก็จะรู้เลยถึงความแบบตั้งใจของเขาอะใช่
ก็ ความสดใหม่ด้วยอะเนาะ
อร่อยมาก
อืมถึงว่ารสชาติดีเพราะว่า
อืม
ทุกอย่างแบบปรุงสดทำสดตรงนั้นเลย
กุ้งนี่คือแบบกุ้งกระเบื้องนี่คือแบบกุ้งแน่นมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริงกุ้งแบบ กุ้งแน่นมาก
เดี๋ยวขอกินก่อน คือปกติเป็นคนที่แพ้กุ้งนะแต่ผมว่ากุ้งกระเบื้องดีนี่คือต้องลองนะ
ดีดี โรงพยาบาลอยู่ใกล้ค่ะ
ขอนั่งก้าว
<laughs> เออครับ
อืม
ใช่ไหม
เรากัดเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกถึงความเป็นกุ้ง
กุ้งเยอะมากอะ
แล้วก็เนื้อกุ้งคือแบบ เด้งๆเลยอะสดจริง
เอาจริงๆนี่ต่อให้ไม่ใช่ราคาบุฟเฟต์ก็คุ้มนะเพราะว่า ปริมาณที่เขาให้มาเนาะ
ๆถ้าเทียบกับปริมาณและคุณภาพถือว่าโอเคเนาะเพราะว่าถ้าเป็น
ใช่ถือว่าโอเคเลย
à la carte มันจะตกจานละ60ป่ะ
ประมาณ
ประมาณ60 บาทราวๆเนี้ย อืมอร่อยอะกุ้งกระเบื้องอร่อยจริง
อันนี้ปอเปี๊ยะของชอบฉัน อื้อฮือ
กรอบมาก
ได้ยินเสียง
อืมมีเสียงกรอบมาถึงตรงนี้เลย
อืมเสียงกรุบๆเลย อุ๊ยเห็ดหอมแบบ เหมือนที่กินในไอ้นี่เลยอะเห็ดหอมในไอ้ซาลาเปาอะ
อืม
เห็ดหอมแบบเห็ดหอมดีอยู่นะ อ้ำ อ่ะแล้วอันนี้ของร้อนที่เราสั่งมา สองจานพอกินไหมอ่ะ
อืมหิวมากเลยนะเมื่อเช้ายังไม่กินอะไรเลยนะ
อ่ะงั้นเชิญด้านนู้นเลยค่ะ dimsum จะกินหมดไหมเนี่ย
เฮ้ย ละลานตามากต้องบอก
นี่จะคือยังไงเอาซาลาเปาไปกินแล้ว
ซาลาเปาไส้ครีมคือดีมากบอกเลยว่าครีมอร่อยมากก็จะมีฮะเก๋าอันนี้เป็นฮะเก๋า
ใช่ไหม อืม
เป็นทำจากแป้งที่สกัดกลูเตนออกไปสำหรับคนที่แพ้กินแป้งแล้วแพ้อะไรเงี้ยกินตัวนี้จะไม่แพ้
อื มข้าวเก่า
เพราะไม่มีกลูเตน
อืม
แล้วก็จะมีพวกปลาขนมจีบหมูห่อกะหล่ำปีขนมจีบหมูขนมจีบกุ้ง
เยอะนะเนี่ย
หมูไข่แดงเนาะ
โอ้ยเยอะอะ
ลูกชิ้นโสภณ กุ้งกระเทียมกระดูกหมูอบเต้าซี่ เนาะคือจริงๆพวกอะไรที่เป็น dimsum อะมีครบหมดทุกอย่างเลยมีครบทุกเมนูเลย
เนาะ แทบจะแบบ
ใช่
แทบจะแบบว่าหลากหลายมากกินไม่ถูกกันแล้ว
นี่เราแค่สั่งมาอย่างละหนึ่งนะอย่างละหนึ่งที่เขามีอะ
อืม
เนาะ
เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
มันคือปลาใช่ไหมปลานึ่งซีอิ๊ว
อืม
เป็นไงอร่อยไหม เนื้อปลาดีไหม
อร่อยอร่อยหวาน
อืม อ่ะเดี๋ยวชิมอันนี้
ซีอิ๊วหอม
อันนี้เป็นปลาราดพริกราดซอสพริก อืม โอเคนะ
เผ็ดไหม
มันเผ็ดแต่แบบเผ็ดแบบกลมกล่อมอะเผ็ดเผ็ดหวานหวานเปรี้ยว
อืม ชิมติ่มไอ้นี่มากขนมจีบ ไอ้ขนมจีบอะไรหมูเหรอ
ๆอันนี้น่าจะหมูเออหรือกุ้ง
นี่อันนี้อันนนกุ้งอันนี้น่าจะหมู
อันนี้กุ้งอันนี้น่าจะหมู
อืม แน่นมาก เห็นลูกคนนี้กัดไปคือแบบว่า แน่น
อืมดีใช่ไหมอันนี้อะไรอ๋อ
อืม
หมูกับอะไรนะ
ข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดอ่อน
อืม
อืม กินอะไรดีเลือกไม่ถูกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
อร่อยหมดทุกอย่างเลย
อ๋ออันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
จุกมาก อ่ะ
อืมเรามากินกันเถอะ
เนาะกินดีกว่าเนาะไป อิ่ม
อิ่มมาก
มาก พอกินอิ่มแล้วหนังอะไรนะหนังท้องตึงหนังตาก็จะหย่อนนะครับก็ปิด
ตาหย่อน
EP นี้เลยแล้วกันเนาะกับการพามากินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำที่แวร์ซายภัตตาคาร
ใช่
นั่นเอง
อืมแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยนะเพราะว่ามันติดรถไฟฟ้าเลย
อ่าฮะ ใช่
ก็คือติดสถานีรถไฟฟ้าเลย
สายสีม่วงลงสถานี
ใช่ อ่าพระนั่งเกล้า
พระนั่งเกล้าสะพานพระนั่งเกล้า
ใช่
อ่า
ก็ลงมาก็จะเจอเลยอ่ะเพราะว่าอยู่ตรงแบบตรงสถานีเป๊ะเลย
ใช่ก็จะเจอเลย อืมหรือไม่ก็ขับรถมาก็จอดที่ด้านในก็ที่จอดรถสะดวกสบาย
ใช่อุ้ยที่จอดรถเยอะมากเพราะว่าเขารับจัดเลี้ยงด้วยเนาะจัดงานแต่งสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเพราะว่าสถานที่กว้างขวางมีห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงห้องใหญ่แล้วก็มีที่จอดรถกว้างมากแล้วก็
แล้วก็เออ เออใช่ๆอา เออ ใช่แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นโรงแรมห้องพักก็มี
ใช่มีห้องพักด้วย
ถ้ายังไงใครสนใจก็มากันได้นะครับก็บุฟเฟ่ต์ติ่มซำเนี่ยจะมี2รอบด้วยกันก็คือรอบ 11โมงถึงบ่าย2 โมงแล้วก็อีก1รอบก็คือ5โมงถึง2ทุ่ม
อืม อือหือ ถึงบ่ายสอง อ๋อ
ถ้าส่วนเรื่องราคาและโปรโมชันเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่เพจของ
ก็ โทรติดตามที่หน้าเพจเพราะว่าโปร่โมชั่นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะจัดโปรอะไรยังไงก็
ใช ใช่ๆ อา
ลองเช็คที่หน้าเพจกันก่อนเนาะ
อะฮะอะฮะไปแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง peachpinit แล้วก็ YouTube peachpinit นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ